สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูชุดรถเข็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถเข็นสองแผงนะครับ เราใช้สองตัวนะครับ มีตัวปั๊มหอยโข่งนะครับ ที่เรากำลังลองเปิดอยู่นะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งอ่ายี่ห้อ ซี ที แอล นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่เรากำลังลอง อ่า ตัวนี้สเปคปั๊มนะครับ อ่าสักครู่นะครับ อ่ากำลังวัตต์อยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับผม อ่า ดูดดูดดูดน้ำลึกอ่าที่สิบเอ็ดเมตรอ่าสิบห้าเมตรนะครับผมอ่าน้ำนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อ สี่สี่หมื่นห้าพันลิตรนะครับอ่าแรงแรงกินแรงไฟที่ร้อยสิบแปดโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับผม current นะครับที่สิบสองแอมป์นะครับผม อ่าก็แรงไฟก็อยู่ประมาณสี่สิบแปดถึงร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับ สามารถกินไฟได้ร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูดสามนิ้วนะครับ ท่อดูดสามนิ้ว ท่อออกสามนิ้วนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ จะมีหอยโข่งด้วยนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะให้มาดู อ่า ชุดชุดของ อ่า หอยโข่งก่อนนะครับ มาดูชุดหอยโข่งก่อนโอ้ได้ ชุดหอยโข่งนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข็นสองแผงนะครับ ตัวนี้ใช้ได้สองตัวนะครับ โดย โดยตัวนี้เราเราจะใช้หลังเต่าเป็นตัวแยกนะครับ ใช้เบรกเกอร์หลังเต่าเป็นตัวแยกนะครับ นะครับ ซ้ายขวานะครับ บนล่างนะครับเราติดเป็นบนล่างนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น ชุดหอยโข่งนะครับ เราเขียนไว้อยู่ครับ บอกลูกค้าเราเราเขียนไว้ว่าเป็นหอยโข่งนะครับ ตอนนี้เราเราเราใช้เป็นแผง โมโนนะครับ ผมแผงห้าร้อยโอห้าร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ผม ตัวนี้อ่า over current อยู่ที่ห้าสิบโวลต์นะครับ เราต่ออนุกรมกันนะครับ หลังจากที่เราวัดโหลดใช้งานแล้วนะครับ เหลือประมาณแปดสิบกว่าโวลต์ครับ ดูดน้ำออกสามอ่าดูดน้ำเข้าสามนิ้วนะครับ น้ำออกก็สามนิ้วนะครับ อ่า ท่อดูดนี้นะครับ อยู่ที่ ความยาวสิบเมตรนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูน้ำออกเลยนะครับ ก่อนการตั้งแผงก็ หันใส่ ดวงอาทิตย์นะครับตอนตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสามครึ่งครับตอนนี้ นะครับกางแผงออกแล้วก็หันใส่นะครับ ทีนี้เราไปดูน้ำออกนะครับ ตอนแรกเราจะรีวิวหอยโข่งก่อนครับ เราไปดูน้ำออกหอยโข่งนะครับ เราก็ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกนะครับ เราเลือกตรงหลังเต่านะครับ ลงมาด้านล่างครับ แล้วก็ ดูตรงหอยโข่งนะครับ แล้วก็ ดันเบรกเกอร์ฝั่งนี้ขึ้นปุ๊บ ทีนี้เราไปดูหอยโข่งจะทำงานนะครับ ตอนนี้ก็สเปคของหอยโข่งนะครับ สเปคตามนี้เลยนะครับ อ่านะครับ สเปคของหอยโข่งนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับกำลังไฟที่หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับ อ่า โมเดลนะครับ อ่า ซี ที เอ เอ็ม ขีดสามขีดหนึ่งร้อย หนึ่งแปดศูนย์ วี นะครับ ตัวนี้ดูดน้ำลึกได้สิบห้าเมตรนะครับ อ่า น้ำได้ประมาณสี่หมื่นห้าพันลิตรนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ แรงไฟที่ร้อยแปดโวลต์นะครับ โวลต์เสียดแล้วอ่านะครับสี่สิบแปดถึงร้อยสี่สิบห้าโวลต์นะครับ ตัวนี้กินอ่าทนแรงดันได้สูงนะครับ อ่า current ก็อยู่ที่สิบสองแอมป์นะครับ อ่ speed นะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้คือน้ำออกนะครับ น้ำออกนะครับท่อ สามนิ้วนะครับ ตัวนี้น้ำออกครับ น้ำออกแรงมากนะครับ ตัวนี้น้ำออกแรงมากครับ ตัวนี้นะครับ ชุดแรกนะครับ สามนิ้วนะครับ ชุดหอยโข่งสองแผงนะครับ ตัวนี้ชุดหอยโข่งสองแผงนะครับ น้ำออกสองนิ้วนะครับ รถเข็นคันนี้ two in one นะครับสองในหนึ่งนะครับ รถเข็นคันนี้ ใช้ได้สองตัวนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูชุดอ่าที่สองนะครับ คือชุดนี้ครับ ตัวนี้แล้วอ่า สองแผงนะครับ เราจะใช้กับอ่าตัว ตัวไดโวนะครับ ตัวไดโวอ่าขนาด สี่นิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวไดโวขนาด สี่นิ้วนะครับ สเปคของไดโวก็จะประมาณ อ่า สเปคของไดโวก็ประมาณ อ่าสักครู่นะครับพอดี อ่ายังโฟกัส อ่า สเปคไดโวนะครับ ตามนี้นะครับ อ่า เป็นไดโวนะครับ ขนาด เก้าร้อย วัตต์นะครับ โมเดล ดี เอ็กซ์ พี ดี วี หนึ่งร้อยขีดสี่สิบแปดนะครับ สี่สิบแปด วี นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ดูด อ่า ดูด ดูดส่งน้ำ น้ำนะครับ ขึ้นส่งน้ำได้เจ็ดเมตรนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจำนวนน้ำนะครับ ได้ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ แรงไฟก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ถึง หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ อ่า ปั๊มทำงานที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อย โวลต์นะครับ outlet ก็น้ำออกที่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ current ก็ สิบห้า แอมป์เหมือนกันครับ speed ก็อยู่ประมาณ สองพันแปด สองพันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เราจะ จุ่มน้ำไหมครับ เราจะลองให้ดูนะครับ ทีนี้ครับ เรา ตอนนี้เราก็เปิดหอยโข่งอยู่ เดี๋ยวเราจะปิดหอยโข่งนะครับ อ่า ครับผม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เราจะสับเบรกเกอร์ฝั่งหอยโข่งลงนะครับ อ่า ปั๊มหยุด หยุดทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาเบรกเกอร์ฝั่ง ไดโวนะครับ สี่นิ้วนะครับ คืออยู่ตรงกลางนะครับ เราจะดันขึ้นข้างบนนะครับ เราต่อไว้ฝั่งบนนะครับ ตัวนี้จะแยกบอร์ดให้ด้วยนะครับไดโว เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ ทีนี้เราไปดูน้ำออกนะครับ ดูน้ำออก อันนี้คือไดโวสี่นิ้วนะครับ ขนาดเก้าร้อยวัตต์นะครับ ประมาณนี่ครับ ประมาณสอง สองพันแปดร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้คือ